สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงอาคันตุกะชวนชิมนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอ่างนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตูนค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับได้รับเกียรติจากคุณอ่างซึ่ง จากตึกช้างเราเรียกว่าตึกช้างได้ไหม
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
งั้นบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าร้านอาหารเนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะตึกช้างก็อยู่ที่รัชโยธินนะคะ แล้วก็ร้านอาหารนี้ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ ชื่อว่า The Silver Elephant นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วอาหารข้างหน้าผมนี่เลยผมขออนุญาตเอานี้ออกได้ไหมครับคุณผู้ชมครับเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยคุณอังครับมีอะไรที่แบบแนะนำผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนเลย
ค่ะได้เลยค่ะค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ อาหารของเราก็จะมีหลากหลาย มีทั้งครัว ยุโรปนะคะครัวไทยแล้วก็ครัวจีน
ยุโรป
แล้วก็มีเบเกอรี่
โอ้โห
ทำเองนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับชอบอาหารประเภทไหนมาที่นี่มีทุกอย่างโอ้โหเอาละครับอันนี้ครัวยุโรปก่อน
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ เริ่มต้นด้วยที่สเต็กเนื้อนะคะ เป็น Mexican pepper sauce
อือฮึ
นะคะ ของเราก็จะใช้เป็นเนื้อสันในนะคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งมันน้อย แต่ว่าจะได้รับการหมักให้นุ่มนะคะ
อื
ค่ะ
ม จากเชฟฝีมือเยี่ยมของเราเลย
ใช่ค่ะ
เชฟครัวยุโรปนะครับต่อไปเป็นครัว
ใช่ค่ะ ครัวไทยนะคะ ก็ขอแนะนำข้าวซอยนะคะ เพราะข้าวซอยของเราเป็นสูตรของแม่สอดจังหวัดตาก
อ่ะ
ค่ะ จะไม่เหมือนเชียงใหม่ เครื่องเทศเขาจะมีความเข้มข้นกว่า
อ๋อแต่ไม่เผ็ดมากทานได้
นะคะค่ะ ค่ะไม่เผ็ดมาก
สบายๆชิวๆไม่ถึงกับแบบ
ชิลๆค่ะ
กินแล้วแบบ
แต่ว่าจะหอมเครื่องเทศนะคะค่ะ
เฮ้ยอ๋อหอมเครื่องเทศไปในทางนั้นดีกว่านี่ครับจานนี้สวยมากอยากแนะนำครับคุณผู้ชมครับคือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น signature dish ของเราเลยนะคะเป็น
นา
กุ้งซอสพริกเกลือนะคะ
อืม
ใช้ กุ้งแชบ๊วยสดๆนะคะ แล้วก็ใช้พริกเกลือนี่ก็คือมีกระเทียมมีพริกแห้ง แล้วก็มีตัวผักชี แล้วก็หมักกุ้งไว้นะคะ ให้รสชาติที่กลมกล่อม แล้วก็เนื้อกุ้งก็จะกรอบ นะคะ
ดูเหมือน signature อันนี้น่าจะเป็นเมนูสุขภาพด้วยครับคุณผู้ชมครับเพราะผมเห็นมีบรอกโคลี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี ผักทานกับสลัดนะฮะสีม่วง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นผักสลัด
ๆแล้ว ดอกไม้สวยๆตรงนี้ทานได้ไหมครับ
อ๋อนี่เป็นประดับนะคะเป็นตัวแครอทนะคะค่ะถ้าอยากทานทานได้ค่ะ
เป็นแครอทก็ทานได้อีกอ่ะ อ๋อ
ได้ค่ะ
โอเคเป็น signature ที่แบบ
ค่ะ
เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วครับคุณผู้ชมถ้า
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นผมก็ต้องน้ำลายไหลเหมือนกันแล้วครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบอาหารจัดจ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
น่าจะชอบมาก นะครับก่อนที่เราจะมาถึงของหวานอย่างก่อนครับของคาวยังไม่หมดนะครับด้านนี้ครับ
เป็นบรอกโคลีครีมซุปนะคะ
เป็นไงเอ่ย
เป็นซุปผักอะค่ะก็เป็นสุขภาพอีกใช้บรอกโคลีนะคะกับครีมสดนะคะ
ได้ข่าวว่า ผักทุกชนิดที่ร้าน
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าร้านอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นผักออร์แกนิกนะคะใช่ค่ะใช่
ออร์แกนิกทั้งหมด เราจะไม่รับอะไรที่ไม่ใช่ออร์แกนิกเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาทานที่นี่สบายใจได้
ใช่ค่ะ ค่ะ สบายใจได้
ไม่ว่าท่านจะเป็น
ค่ะ
ทานหมูไม่ทานหมูทานเนื้อไม่ทานเนื้อ
มีทุกอย่าง
เรามีให้เลือก
ค่ะจริงอาหารมังสวิรัติก็มีนะคะเพื่อสุขภาพจริงค่ะ
ทุกท่านที่มา ฮะจริงอ่ะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้น
จริงมีหอยจ้อมังสวิรัติมีค่ะมีหลายอย่างแหกขึ้นมังสวิรัติค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่ทานมังสวิรัติไม่ว่าจะทานทั้งปีหรือเฉพาะหน้า
ค่ะ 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 ค่ะ
เฉพาะช่วงที่เขามีกิจกรรมมังสวิรัติเรามี
ใช่ค่ะเรียกว่ามากันเป็นกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มครอบครัวชอบกันคนละแบบก็มาทานที่นี่ได้มี
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเมนูต่อไป
ค่ะ อันนี้คือแหกกึ้นนะคะเชฟเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะทำเองค่ะแหกกึ้นใช้กุ้งแล้วก็ฟองเต้าหู้นะคะ ค่ะ
ไม่มีค้างคืนแน่นอน
ไม่มีค่ะ
สั่งแล้วถึงได้ทานเท่านั้น
<laughs> ค่ะ
คราวนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเผื่อคุณผู้ชมสนใจที่จะมา
ค่ะช่วงเช้าเรามีอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะตอนกลางคืนก็เปิดถึง5
ครับ
ทุ่มค่ะทุกวัน
5 ทุ่มโอ้โห6 โมงเช้าถึง5
ค่ะ
ทุ่มทุกวันเลย
ค่ะ
คราวนี้ถ้ามาเนี่ยสามารถโทรมาสั่งจองโต๊ะได้ไหมยังไง
อ๋อได้ค่ะ ค่ะเบอร์โทรศัพท์02นะคะ937 4111ค่ะโทรได้24ชั่วโมง
ฮะเดี๋ยวจริงป่ะเนี่ย
<laughs> จริงว่า
เดี๋ยวโทรได้24 ชั่วโมงจริงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ร้านอาหารเราเปิด
<laughs> จริง เราเปิดถึง5 ทุ่มค่ะใช
5 ทุ่มแค่นั้นนะครับ หลั่งจากนั้นก็คือเป็นการสั่งจองกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับได้ข่าวว่าช่วงเที่ยงของทุกวันเช่นวันจันทร์ถึงศุกร์วันทำงานเนี่ย
ใช่ค่ะ
จันแน่นมาก
อ๋อค่ะ
มีการจองล่วงหน้ากันหรือไงครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็มีรับจัดเป็นงานสังสรรค์ก็มีนะคะ
กำลังจะถามว่าเรามี
ค่ะได้ เรารองรับได้ถึง150ท่านนะคะ
โอ้โห
ห้องอาหารนี้แล้วก็มีห้อง ชื่อว่าห้อง The Ivory นะคะรับกลุ่มย่อยได้ประมาณ30ท่าน
ครับ อันนั้นคือกลุ่มทำอะไรให้เห็นวันนี้มีงานด้วยมีตั้งบอร์ดตั้งอะไรนี่หมายถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ เราสามารถรับงานสังสรรค์สัมมนาได้
อ๋อ อบรมสัมมนา
ใช่ค่ะ
ที่นี่
ใช่ค่ะ
ทานข้าวที่นี่
ใช่ค่ะสะดวกค่ะ
ไม่ต้องไปที่อื่นเลย
ไม่ต้องไปที่อื่นเลยค่ะ
ที่เดียวอบรมตรงนู้นแล้วก็เดินมาทานข้าวตรงนี้แล้วถ้า150ท่านก็คือในโซนตรงนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออค่ะใช่แต่ว่ามีห้องสัมมนาอยู่ด้านบนนะคะ
อ๋อหมายถึงห้องสัมมนานี่ 150 ท่าน
ค่ะ แล้วก็ลงมาทานค่ะแล้วก็ทานข้างล่างใช่ค่ะ
แล้วเดินลงมาทานข้าวที่นี่ ความสะดวกจะไปที่ไหนแล้วครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่นี่อยู่ข้างบนลงมาทานข้าวข้างล่างพอทานข้าวเสร็จก็ขึ้นไปอบรมต่อข้างบนเผลอๆอยู่ที่นี่สัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
2-3 วันก็มีห้องพักให้ด้วย
ค่ะ
มีไหม
ค่ะ มีค่ะมีห้องพักด้วย
มีห้องพักด้วยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่า สามารถบอกได้นะครับไม่เป็นไรครับเรื่องสปอนเซอร์เราไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องช่องนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์ที่ผมมีไม่ได้เกี่ยวกับ สินค้าที่กำลังจะพูดอย่างเช่นอีซูซุเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ได้ข่าวว่ามันจัดกันทั้งปีทั้งชาติเลย
ใช่ค่ะ
มาทีเป็นหลักกี่คนครับ
ก็มาทั้งปีก็เรียกว่าเต็มเต็มทุกห้องอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ฮะ จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอย่ามาช่วงที่เขาจัดอบรมสัมมนากันนะครับโทรมาเช็คก่อนนะครับอย่างที่คุณอังบอกนะครับเพราะว่าไม่งั้นท่านจะไม่ได้ห้องพัก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มาได้ตลอดเวลานะครับโทรมาจองถ้ามีงาน Happy Birthday วันเกิดเราจัดพิเศษยังไงให้บ้างครับ
ได้หมดเลยค่ะ จัดพิเศษได้ก็จะมี complimentary cake ให้นะคะ
นะ
ค่ะ complimentary cake ให้
ฟรีไหมครับ
ค่ะฟรีค่ะเป็น complimentary อภินันทนาการให้ค่ะ
นี่ อภินันทนาการให้
ค่ะ
และพูดถึงเรื่องเค้กนะครับคุณผู้ชมครับเราอดใจที่จะถามไม่ได้เมนูอันนี้นะครับ นี่คุณอังครับอย่างนี้เป็นยังไงครับสวยมากเลย
นะคะค่ะ อัน เป็น white chocolate blueberry cake นะคะ
ครับ
ค่ะก็จะโรย white chocolate อยู่ด้านนอกแล้วก็จะเป็นเนื้อเค้กวานิลานะคะแล้วก็มีบลูเบอร์รี่อยู่ตรงกลาง
ผมเห็นแล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงงานแต่งงาน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ประมาณนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่แบบเป็น private แต่งงานเป็น private สัก
ค่ะ
ไม่เกิน150ท่านรับไหมครับ
ก็รับค่ะ รับค่ะ
มีอะไรให้เขา
ค่ะในตึกนี้ก็จริงๆแล้วมีห้องจัดเลี้ยงแต่งงานด้วยนะคะ
ครับ
รับตั้งแต่80ท่านถึง700ท่านนะคะค่ะเรามีห้องฟังก์ชันทั้งหมด5ห้องนะคะ ค่ะ <laughs> รับทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็โต๊ะจีนแล้วก็งานหมั้นเลี้ยงพระนะคะแล้วก็รดน้ำ
จัดให้ด้วยหรือเปล่าครับหมายถึงถ้า
จัดให้หมดเลยค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกไม่มีไม่รู้จักใครเลย
เข้ามาเลยค่ะแล้วก็เรามาแต่ตัวค่ะ
มาแต่ตัว <laughs> ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตลองชิม signature ตัวนี้
<laughs> ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะ คุณผู้ชมครับอย่าอิจฉานะครับมาทานได้นะครับที่ตึกช้างชั้น5
อันนี้เป็นสูตรฮ่องกงนะคะกุ้งผัดพริกเกลือเชฟของเรามีประสบการณ์มากว่า30ปีอะค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวด้วยเมนูนี้
ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับผม
ชิมดูนะ
ขออนุญาตชิมให้น้ำลายไหลเล่นๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แค่กลิ่นอย่างเดียวผมก็ หอมหวนมากแล้วครับครับคุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าทำไมส้อมและช้อนถึงต้องเป็นกลมๆผมก็เพิ่งทราบจากอาจารย์อรุณ
ค่ะ
บอกว่าอ๋อที่เขากลมๆเพราะยุโรปเขาทาน
ค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้เขาไว้หมุนแล้วก็ทาน
หมุนค่ะ สะดวกค่ะ
แต่อาหารไทยเราไม่ได้มีหมุนก็เลยเป็น
ค่ะ
แบนๆ
เป็นแบนใช่
เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไงบ้างคะกุ้งผัดพริกเกลือ ค่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะแต่ว่าเข้มข้นค่ะ
ผมนึกว่าเผ็ดผมเห็นแล้วสีแบบเผ็ดแน่ไม่เผ็ดเลยครับคุณผู้ชมเด็กยังทานได้เลย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะมันหอมสมุนไพรเครื่องเทศอะนะคะ
แต่สำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดเนี่ยก็สามารถบอกทางเชฟได้
ได้ค่ะได้ค่ะเราก็จะรับรสชาติกลางๆไว้ก่อนแต่ถ้าชอบรสจัดก็ใช้ได้เลย
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จผมคงต้องนั่งทานตรงนี้แล้วล่ะแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
กราบขอบพระคุณคุณอังนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Vai, vacilão, gasta sua saliva. Além de tóxica, é nociva. Assim não dá. Então vai, fala à vontade que eu nem me estresso. Tô nem ligando na humilde, eu já nem te impeço. Porque tu fala de mim mesmo, se eu não peço agora fala dos fracassos e cala com meu sucesso. Eu sei que tem contra um.